สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอมนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นลูก train ของ FLEX Training ค่ะ วันนี้หนูจะเป็นตัวแทนสาวๆ ที่จะอยากสร้างกล้ามเนื้ออยากลดน้ำหนัก และไม่รู้ว่าเข้ายิมมาเนี่ยเราจะเล่นอะไรดี
วันนี้พี่เกณฑ์นะคะก็จะพาน้องๆเข้ายิมแบบที่อาจจะยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์หลากหลาย แต่อาจจะเป็นท่า basic นะคะ ที่สาวๆอยากเก็บนะคะ เช่นก้นนะคะ จะเล่นยังไงนะคะ แล้วก็หลังแขนจะเก็บส่วนห้อยย้อยแถวนี้ยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ พี่พาเข้ายิม พี่จะให้ทำท่าแรกเป็น squat แต่เป็น squat ที่ใช้ดัมเบลนะคะ อันนี้เรียกว่าท่า goblet squat นะคะ คือหนึ่งยืนแยกขานะคะ ประมาณบ่าเปิดปลาย อาจจะกว้างกว่าบ่านิดหน่อยนะคะ จับดัมเบลขึ้นมา จับแบบนี้นะคะ จะได้มั่น เชิดอก เราค่อยๆย่อลงไปนะคะ ย่อปุ๊บ ดันก้นขึ้น บีบสะโพกนะคะ ก็จะได้ขามัดในซึ่งเป็นขาเบียดและได้ก้นนะคะ ถามว่าตรงนี้ได้ไหมได้แต่เราไม่ได้เน้นนะนะคะ อ่ะดูอีกทีนะคะปุ๊บ ขึ้น แล้วบีบสะโพกปุ๊บ นี่นะคะ ล็อกไว้แบบนี้อ่าเดี๋ยวให้น้องเอทำโอ้แจ๋วนะคะ อันนี้คือสวยมากนะคะดันก้นขึ้นไปแล้ว อ่าแล้วเรา squeeze นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งเลเวลนะคะ จะเอายากขึ้นได้ไหมได้นะคะ ลงไปแล้วแล้ว bounce ตัวเองนะคะสอง pulse ปุ๊บลงหนึ่ง สองบีบก้นขึ้น จะเหนื่อยขึ้นนะคะปุ๊บ squeeze อ่าขออีกทีนึงค่ะอ่าขึ้นแล้วหายใจออกถูกต้องอันนี้อันนี้เป็นเป็นการย้ำนะคะ รู้สึกไหมคะว่ามันย้ำกล้ามเนื้อมันเดิมๆก็จะได้เก็บขามัดในนะคะ ขาเบียดขาเบียด แล้วก็ช่วงช่วงนี้ช่วงก้นนะคะ บางคนก้นใหญ่ก้นย้อยก้นอะไรเงี้ยก็ช่วยเก็บได้นะคะท่าต่อไปนะคะเป็น stiff leg deadlift นะคะ ก็คือเราจะเก็บช่วงก้นนะคะ ตรงเป็นระหว่าง hamstring ต่อก้นนะคะท่านี้มันจะสาวๆจะเล่นผิดพลาดบ่อยก็คือว่าหลังงอพี่จะให้เริ่มง่ายๆนะคะ คือหนึ่งทำอย่างนี้ไว้นะคะ แล้วดันก้นไปข้างหลัง เชิดอกนะคะ ต้องเชิดอกที่สำคัญเชิดเชิดอกนะคะ ดันก้นไปข้างหลัง งอเข่านิดเดียวนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเรางอเยอะๆเนี่ยมันจะไปลงหลังล่าง อันนี้เราอยากได้แค่ตรงนี้นะคะ ถ้างอเข่าเยอะๆเขาเรียกว่า Romanian deadlift อ่าแต่เราจะทำ stiff leg deadlift คืองอนิดเดียวนะคะ งอนิดเดียว ดันก้นไปข้างหลัง เนี่ยแล้วเราจะ feel ตรงนี้นะคะช่วงนี้ มาเดี๋ยวดูกับดัมเบลนะคะ เหมือนเดิมนะคะคือพี่ล็อกตัวเชิดอกนะคะ ยืนกว้างประมาณบ่านะคะน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าอ่า แล้วลากลงไป ขึ้น บีบก้นหนึ่ง ไปท้ายสองอย่าลืมเชิดอกนะคะ อันนี้คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยคือทุกคนลงอย่างนี้พยายามเอา เอามือลงไปไม่ใช่นะคะ ล็อกตัวให้ดี ดันก้นไปข้างหลังหรือเรียกว่าแดะต้นก้นขึ้นนะคะ อ่ะ สวย สวยนะคะสวยเลย งอเข่านิดนึงดันก้นไปข้างหลังปุ๊บ feeling อยู่ตรงนี้นะคะปุ๊บดันได้อีกลูกอ่า สวยค่ะ พี่พาเล่นหลังนะคะก็จะเป็น ดัมเบล row นะคะ row เนี่ยมันมีคว่ำกับหงายหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะจะคว่ำจะหงายเดี๋ยวมาดูกันการเล่นหลังที่ดีเนี่ยหนึ่งต้องเชิดอกเพื่อให้การให้เกิดการบีบนะคะสมมติน้องเล่นหลังเนี่ยแต่น้องหลังอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทำงาน จะให้มันทำงานก็คือว่าต้องเชิดอกและดึงปุ๊บอ่ามันจะเกิดการทำงานแล้วนะคะเพราะฉะนั้น key feeling ต้องอยู่ที่ศอกเพราะเมื่อไหร่ใช้มือยก ศอกไม่บีบหลังไม่บีบ แต่ถ้าเรา feel อยู่ที่ศอกปุ๊บแล้วมือจับไว้เฉยๆดึงขึ้นมามันจะเกิดการบีบตัวของกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นมันเกิด work นะเดี๋ยวมาดูกัน กดตัวลง ดึง หนึ่ง ปล่อยให้สุดนะคะ สอง สามปล่อยให้สุดให้เกิด full range of motion หรือว่าการทำงานนะคะเคลื่อนตัวที่มันยาวๆเพราะมันจะโดนกล้ามเนื้อเต็มๆนะคะ สี่อ่าอย่างเงี้ย อ่า เราก็จะมีหงาย ถามว่าหงายกับคว่ำต่างกันยังไง สำหรับพี่นะคะ คือถ้าจับคว่ำ คือมันจะได้ข้างในมากกว่าแต่ว่าถ้า หงายปุ๊บอะมันจะเน้นแหละ คือเน้นตัวนี้ ที่หนูเป็น เนี่ยย้วยๆกันอยู่เนี่ยที่ใส่เสื้อชั้นในแล้วจะแบบหรือใส่เสื้อสายเดี่ยวแล้วมันล้นออกมาเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า train อยู่บ้านทำสองแบบเลยก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวให้น้องเอมมาทำนะคะ เอาความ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 อ่านั่นแหละ นะคะอย่างแรกเลยก่อนลงก็คือย่อขานิดนึง เชิดอกน้ำหนักทิ้งที่ส้นกดตัวลงไป อ่าประมาณนี้นะคะอ่าแล้วดึง หนึ่ง สอง สาม เชิดอก นี่มันจะเกิด muscle contraction ตรงนี้นะคะแล้วเกิดการบีบเกร็งอ่ะลองลองคว้าลองหงายมืออ่ะลองหงายมือดู หงายมือจะได้ตรงนี้นะคะอ่ะ ดึงขึ้นมาโดนมากขึ้นใช่ไหมคะเนี่ยมันจะโดนมากขึ้นตรงนี้นะคะคือเราจะเน้นย้ำตรงนี้เพราะฉะนั้นคว่ำมือกับหงายมือต่างกันนิดเดียวคือคว่ำจะได้รวมๆตรงนี้แต่ถ้าเราอยากเน้นตรงนี้นะคะหงายมือแค่นั้นเองนะคะแล้วก็องศาที่เล่นนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องน้องเอ็มยกตัว ถ้าอยากจะเก็บช่วงนี้นะคะก็คือตัวจะชันหน่อยนะคะแต่ถ้าจะเก็บ lower ลงมาเนี่ย ก็คือลาดลงไปอีกเท่านั้นเองมีแค่นี้เดี๋ยวลองดูนะคะมา อ่ะเอากดก่อนปึ๊บอ่ะประมาณนี้ดึง สังเกตนะคะมันจะเกิดตรงนี้นะคะถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะหนูไงตัวปึ๊บอ่ะประมาณนี้ มันจะมาอยู่นี่แหละ ใช่ไหม อืมแค่นี้เองเทคนิคนะคะ ก็ อยากจะเก็บตรงนี้หรือตรงนี้นะคะก็เป็นมุมที่เราเลือกแต่ส่วนใหญ่พี่จะประมาณนี้อ่า ท่าต่อไปนะคะเรียกว่า one arm dumbbell row เป็นท่าที่พี่ชอบมากเพราะว่า ถ้าใช้ดัมเบลแล้วเนี่ยเราอยากเก็บส่วนเนี้ย เนี่ยที่มันล้นๆอยู่เนี้ยนะคะ วาง เข่าไว้กับเบาะนะคะ หาระยะในการกระจายน้ำหนักนะคะขาเนี่ยบางคนยืนอย่างนี้เนี่ยนะคะพี่พี่จะก้มลงมาด้วยหลังที่เชิดเหมือนเดิมนะคะอกเชิด หลังแฟลตลงมาปุ๊บเห็นไหมคะมันก็จะเป็นก้นโด่งนิดนึงง่ายๆเหมือนเลื่อยไม้นะคะ ดึงขึ้น ให้มันบีบนะคะ มองตรง ปล่อยไปเหมือนเลื่อยไม้สอง feeling เหมือนเดิมเชิดอก feeling อยู่ที่ศอก แล้วก็อย่าลืมนะคะท่านี้เทคนิคที่สำคัญคือให้หนีบศอกไว้กับตัวมันจะได้เกิดการ squeeze มากขึ้นไปนะคะพี่ทำให้ดูสามทีหนึ่ง เชิดอก สองอีกทีค่ะ สาม มา เชิดอกหมดนะคะอ่าตรงนี้นะคะมาดึง ปึ๊บหนึ่ง อ่าน้องเอ็มเอาเอาศอกแนบตัวสองบีบมากขึ้นไหมคะตรงนี้อ่าไปลูกเชิดอกนะลูก สามขอดัมเบลปล่อยไปตรงๆเหมือนเลื่อยไม้ปึ๊บ ดันขึ้นสี่โดนไหมคะ อ่าไปค่ะ ดีสวย ห้า เชิดออกไว้ตลอดลูก หก พี่จะทำท่า shoulder press ให้ดูนะคะคือมันก็จะได้ไหล่โดยรวมอ่าวันนี้เราจะเล่นเล่นไหล่โดยรวมกับไหล่ข้างนะคะคราวนี้ลักษณะการยกเนี่ย ถ้ามันหนักๆนะคะหนักมากเนี่ยเราจะใช้วิธีดีด มันก็ดูเท่หน่อย <laughs> แต่ว่านั่นแหละอันนี้พี่อยากให้ฝึกเผื่อมันจะหนักขึ้นนะคะเออดีขึ้นมาปุ๊บรับรับนะคะ เชิดอก ดันขึ้น อ่าแล้วเอาลงมาถึงประมาณปาก ดันขึ้นใหม่ สองดันขึ้นไปตรงๆ สาม อ่าด้านข้างเนี่ยพี่ทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ด้านข้างดูด้านข้างไม่ไม่ขึ้นมาปุ๊บ ปล่อยลงตรงๆข้างตัวนะคะ เราจะไม่เล่นอย่างนี้ ไม่เราเอาตรงๆขึ้นไป ศอกลงมาข้างตัว ปุ๊บดันขึ้น บางคนเล่นหนักแล้วเป็นอย่างเงี้ยลักษณะ ไม่ได้นะคะไม่ไม่ไม่ใช่พยายามบังคับประคองให้มันอยู่ในฟอร์มนี้นะคะ มาเดี๋ยวให้น้องเล่นขึ้นดันปุ๊บดีค่ะหนึ่ง สอง สามสวยค่ะลงมาถึงปากนะลูก แตะมือพี่เราขึ้นสี่ดีค่ะ ลงมาอีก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 อึ๊บนั่นแหละห้า ถ้ามันลงมาเนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันสั้นนะคะอยากได้ work หัวไหล่เต็มที่ก็คือลงมาที่ปากเราขึ้นนะคะอันนี้คือ perfect form คือโดยปกติแล้วนะคะถ้าน้ำหนักเยอะๆพี่แนะนำว่านั่งนะคะแล้ว press ยืนยืนได้ไหมยืนได้แต่ว่าบางครั้งถ้า เราไม่แข็งแรงพอแล้วเรายึดตัวไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดการเป๋ไปเป๋มาเพราะฉะนั้นมานั่งแบบที่มีมีพนักจะช่วยเราได้นะคะเวลาทำ shoulder press ต่อไปนะคะเล่นไหล่ข้างนะคะสาวที่ไหล่ลูกหรือว่าบางคนบอกว่าไหล่ห่อนะคะคือจริงๆไหล่ห่อเนี่ยมาจากหลังด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้ไหล่แข็งแรงเราเล่น side lateral นะคะดัมเบลไว้ข้างตัวนะคะ อ่าดึงขึ้นมาปุ๊บตรงๆถามว่า อย่างนี้ไหมไม่ใช่นะคะอันนี้คือผิดอันนี้คือใช้มือยก เล่นเล่นไหล่ feeling อยู่ที่ศอกเหมือนกันนะคะที่สำคัญคือ ให้มือ อยู่ต่ำกว่าศอกเพราะฉะนั้นศอกจะเป็นตัว drive แล้วมันจะไปโดนไหล่นะคะมันจะขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นมืออย่างเงี้ยมันไม่ลงอะมันไปลงแขน นะคะเพราะฉะนั้น ต่อให้มันหนักเนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บ ศอกก็สูงกว่ามือ หนึ่งสวยค่ะ สองเหมือนที่พี่บอกนะคะ feeling อยู่ที่ศอกเพราะฉะนั้นศอกจะสูงกว่านิดนึงหรือถ้าน้องไหวปุ๊บก็จะดันออกมาเลยนี่อย่างนี้ ใช้ตรงนี้ดันออกมาเลยปุ๊บ สวยมากค่ะ จะได้ไหล่ข้างนะคะตรงนี้อันนี้ perfect ละ บางคนบอกว่ามีเต้านมอยู่ตรงนี้นะคะหลักๆก็คือว่ามันจะย้วยอยู่ตรงนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่ไขมันจะเก็บหลังแขนนะคะ ก็ต้องเล่นหลังแขนก็คือ tricep เราจะมาเล่น tricep กันวันนี้นะคะอ่ะ tricep extension นั่งนะคะหลังตรงเชิดอก จับดัมเบลแบบนี้นะคะอย่างนี้สามเหลี่ยม ประคองไว้ ดันขึ้นไป ปล่อยลงมาด้านหลังโดยที่เราจะหนีบ หนีบแขนไว้กับหูหนึ่ง หนีบศอกไว้กับหูสอง หนีบศอกไว้กับหูนะคะสาม คนบางคนทำข้างเดียวก็ได้นะคะอย่างเงี้ยปุ๊บจับไว้ให้มั่นปุ๊บดันขึ้นหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้นะคะจับแน่นๆ ปุ๊บดันขึ้น มา หนีบศอกไว้กับหูปลายปลายลงลูก สวย ฟิวตรงนี้นะคะใช่ไหม ปุ๊บลงไปลึกๆลูก ลึกอีกได้ไหมปุ๊บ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 ไปดันขึ้น สามสวยค่ะ สี่ อย่าลืมหายใจออกจังหวะดันขึ้นนะคะเพราะเป็นจังหวะที่เราออกแรงอันนี้จะเป็นท่า tricep อีกท่าหนึ่งนะคะปัญหาตรงนี้มีเก้าอี้ที่บ้านนั่งปุ๊บ หย่อนก้นลงไป ถามว่าขาไกลขนาดไหนแล้วแต่ความแข็งแรงของของแขนเรานะคะบางคนยังไม่ไปไหนนะคะยังแบบยังรู้สึกว่ามันยากอยู่เอาขาไว้ใกล้ๆนะคะเท้าไว้ใกล้ๆตัวแล้วลง ลงก่อน อย่างเงี้ยปุ๊บ อ่าอย่างนี้นะคะโดยที่ดันศอกไปข้างหลัง พยายามเอาตัวนะคะลำตัวเนี่ยชิดเก้าอี้ไว้ให้มากที่สุด ปุ๊บ ขึ้น คราวนี้คนที่ advance ขึ้นหน่อยนะคะอย่าลืม เอามาไกลขึ้น ส้นเท้าจิก นะคะแล้วลงปุ๊บ สอง สามอันเนี้ยคือยากขึ้น เลือกทำสองแบบแล้วแต่ความแข็งแรงนะคะ หนึ่งสวยค่ะ สองสังเกตนะคะน้องจะเอาตัว keep closer to to bench นะคะคืออยู่ใกล้ๆ bench ลงลึกๆลูกนั่นแหละลึกอย่างนี้ดันขึ้นอึ๊บดีค่ะ ดีค่ะสวยมาก อ่าน้องเอ็มลองเอาขาไปไกลอีกลูกแข็งแรงมาก อ่าใช้ส้นเท้าจิกไว้อ่ะลองดูหนึ่งสองสามอึ๊บ เห็นไหม ขอสองที โชว์เพื่อนๆหน่อย แจ๋วขออีกทีนึง อันนี้ก็คือเป็นการเล่น ท่า tricep หรือว่าหลังแขนง่ายๆที่พี่แนะนำนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วแล้วก็ขอบคุณพี่เกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็เทคนิคดีๆ แล้วก็หวังว่าสาวๆทุกคนจะนำไปใช้ แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนนี้นะครับเป็นตารางการออกกำลังกายสำหรับมือใหม่ โดยที่เราเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของการปรับพฤติกรรมในการออกกำลังให้ทุกวันเนี่ยได้มีกิจกรรมในการเคลื่อนไหว และแบ่งเวลาให้มีการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ เป็นวันพัก cardio แบบ LISS หรือเข้มข้นปานกลาง ส่วนถ้าใครมีอาการปวดกล้ามเนื้อมาก ก็สามารถฝึก สาม วันต่อ week ได้ อันนี้เพื่อนๆสามารถ cap แล้วเอาไปใช้ได้เลยครับ